สวัสดีครับนะฮะก็อยู่กับผมทีเจโตนะครับผมวันนี้เราก็จะมารีวิวนี่เลยนะฮะในช่อง TzoneTV นี่สายเขียวกันเลยนะฮะตอนนี้นะยิ้มกันไปหมดสายเขียว <laughs> เด็กๆอาจจะไม่เข้าใจนะก็มีสายนะครับผมอุปกรณ์นี้นะไม่ได้เอากล่องขึ้นมาเพราะกล่องใหญ่มากนะแล้วก็ที่ปิดเข็มขัดเป็นลายตาข่ายนะครับผม แล้วก็ นี่ครับอุปกรณ์กาแชทนะฮะหรือว่าตลับเกม <coughs> ในซีรีส์ของเขานะครับผมแล้วก็หัวเข็มขัดนั่นเองนะนั่นก็คือ Gamer Driver นะครับผมโอ้โหเข็มขัดใหญ่มากนะครับ ซึ่งไม่พอกับที่เนื้อที่ของโต๊ะเลยทีเดียวนะครับผมนี่เราก็จะมารีวิวตัว Gamer Driver กันนะครับผมอ่ะจุดนี้นะฮะก็เป็นเข็มขัดที่หัวใหญ่มากนะครับผมที่ผมเคยเจอมาไม่เคยเจออะไรใหญ่เท่านี้เลยนะดูนี่ อันนี้คือฝ่ามือของเรา <laughs> มันกลายเป็นเหมือนแบบถุงมือรับวอลเลย์บอลเอ้ยถุงมือรับเอ้ยว่าไงอะไรเงี้ย ถุงมือรับอะไรนะเขาเรียก ลูกเบสบอลเบสบอลนะฮะแล้วก็จะมีตลับเกมมานะครับผมไว้สำหรับการเล่นวันนี้ก็จะเป็นการรีวิวแบบรวดเร็วนะฮะหลายคนคิดว่าตอนนี้เริ่มจะได้กันแล้วนะเพราะว่าผมสั่งไปตั้งแต่ตอนแรกๆเลยแต่ว่าก็สั่งไม่ทันอยู่ดีนะครับผมถ้าสั่งแรกๆก็ต้องได้Ghost Icon นะฮะที่เป็น ไอคอนไม่ใช่ Ghost สิ เป็นไอคอนของ Mask Rider Ghost แต่ว่าเป็นเรื่องของ Mask Rider Ex-Aid นะ แล้วก็จะได้ตลับเกม นี่นะฮะก็คือตลับเกมของเรา Mighty Action Ace นะครับผมก็จะเป็นเกมลักษณะ2D Multi Action นะครับผมหรือว่าจะเป็นเกมที่ ยกตัวอย่างง่ายๆก็ มาริโอนะฮะหรือว่าจะเป็นเกมเคอร์บี้นะฮะใครอาจจะเคยเล่นนะเคอร์บี้เป็นตัวกลมๆนะครับผม <laughs> เฮ้ยโอ้ทีมงานกวนเหลือเกินนะฮะก็ <laughs> เป็นตัวกลมๆที่แบบว่าเดินตะลุยด่านไปเรื่อยๆตีอิฐบล็อกเพื่อเก็บไอเทมอะไรเงี้ยนะครับผมก็นั่นก็คือลักษณะของ 2D Action Platform นะครับผมก็จะเป็นลักษณะเกมตั้งแต่ยุคเราเด็กๆแล้วนะฮะแฟมิคอมอะไรอย่างนี้นะที่ใช้ตลับเกมเอาปากมาเป่าไอตัวใส่นี้ <laughs> นะ แต่ไม่ได้ตลับเกมนะวันนี้เราก็จะมาเริ่มแปลงร่างกันนะครับผม ฮะ ไฟเราไม่ใช้ไฟเพราะว่านี่มีไฟอยู่แล้วนี่ไงอ่ะทำไมต้องใช้ไฟ <laughs> เริ่มบอกว่าเข็มขัดนี้นะทีมงานถามไฟไปไหนไม่ต้องใช้ไฟอ่ะเปิดดูก่อนนะลักษณะท่าทางของตัว เข็มขัดนี่ก็ต้นอ้วนนะครับผมแล้วก็เปิดมา มีคำเขียนว่า Gamer Driver นะซึ่งผมอ่านตอนแรกเห็นไกลๆนึกว่า Game Over นะครับผมยังไม่ทันเล่มเลยแพ้ซะแล้วนะแล้วก็ลักษณะนี้เป็นอย่างนี้เห็นไหม เป็นแบบลักษณะเป็นกระจกนะผมใช้หลักการสะท้อนของกล้อง เรือดำน้ำที่มีการสะท้อน ให้เห็นถึง อีกฝั่งหนึ่งนะครับผม เพราะฉะนั้น กินน้ำแป๊บเพราะฉะนั้นนะฮะลูกเล่นของมันนะครับผมเข็มขัดนี่ไม่ได้มีส่วนอะไรเลยนะฮะลูกเล่นของมันอยู่อันนี้ล้วนๆนะหลายคนถามว่าเอ้ยหน้าจอไปไหนอะพี่ หน้าจอคืออันนี้ฮะ หน้าจอคือ นี่นะครับสีขาวมันบังไว้ นี่คือหน้าจอเขา นะแล้วก็จะเป็นลักษณะเหมือนการสะท้อนหลักการของการสะท้อนเนี่ยใครเห็นไหม ก็จะเป็นการสะท้อนนะครับผมเสียงก็จะมีอยู่3เสียงด้วยกันตึ๊ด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 ติ้วติ้วติ้วนะฮะแล้วก็มีตึ๊ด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 แล้วไม่ตี action X นะฮะ เห็นไหม เนี่ย นะครับแล้วก็มีขานชื่อ ในเรื่องนี้คือพระเอกพอกดปุ๊บก็จะมีเล่นเหมือนการเปิด stage ของเรานะฮะคือ แล้วก็จะมี barrier เป็น stage ของเราแต่ละเกมไปนะครับผมแล้วก็จะมีอิฐบล็อกเป็น item มารอบตัวเราให้พร้อมที่จะแปลงร่างนะครับผมโอเค ก็เข็มขัดเนาะ หลักๆก็ จะอยู่ตรงนี้นะฮะ ติ่ง2อันนี้ก็จะทำงานควบคู่กับติ่ง2อันนี้เช่นกันนะครับ นี่ เขี้ยวตัวนี้ก็จะไปดันอย่างเงี้ย เนี่ยเขาบอก I am Kamen Rider นะฮะก็คือเลเวล1พอเราเปิดหน้าต่างออกมาเลเวล2ก็มาดันนะ ก็เป็น เลเวล2นะครับ ดูจากอันนี้คือเป็นติ่งเป็นเขี้ยวเดี๋ยวผมโฟกัสก่อน โอ้ดูยากเหลือเกิน มานี่ นี่เขี้ยวมัน ตอนยังไม่เปิดพอเปิดปุ๊บ เขี้ยวมันก็จะ บิดออกมา หักไหมเนี่ย <laughs> ดูเห็นไหมเขี้ยวมันเริ่มดันฟึบนะฮะก็เป็น2อัน แบบนี้นะก็ ตัวเข็มขัดก็จะมี สองแบบนะครับผมก็มีแบบที่เป็น มีหัวเข็มขัดแล้วก็มี กาแชทนะมีสายเข็มขัดอะไรได้ ปกตินะครับผมแล้วก็มีเวอร์ชันหนึ่งที่มาพร้อมกับ holder นะฮะหรือว่าที่ใส่ท่าไม้ตายที่เก็บแล้วก็เป็นที่ใส่ท่าไม้ตาย ซึ่งก็ความคุ้มนี่แล้วแต่คนชอบนะถ้า อย่างผมเนี้ยซื้อมาไม่จำเป็นต้องใช้ทำให้ตายแล้วผมก็ซื้อแค่นี้มันก็ลดต้นทุนไปหน่อยนึงนะฮะคือไม่ต้องเปลืองตังค์เยอะนะสมมุติเราใช้ได้ไม่ตายเราก็กด2อันเนี่ยคือถ้าไม่ตายมัน แล้วกดอีกที เนี่ยสุดยอด เนี่ย ไม่เปลืองด้วยนะครับผมก็กดเอาเองเลยนะเพราะว่านี่แฮกง่ายมากนะฮะ แต่ว่า คือที่อย่างที่ผมบอกเคยบอกไว้ในคลิปไหนก็ไม่รู้นะฮะที่ว่าถ้าเกิดพี่บันไดนะฮะเขาทำเงี้ยมันจะคล้ายกับ เข็มขัดของมาสไรเดอร์ดับเบิลใช่ไหมกับ เข็มขัดของมาสไรเดอร์ไกมุนะครับผมก็แต่ว่าไกมุเขาจะมี เข็มขัดตัวเข็มขัดเขาจะมีลูกเล่นนิดนึงใส่มาสักนิดนึงก็ดีนะไอ้นี่แม่งไม่ใส่อะไรเลยนะมาเป็นแบบ double เลยนะตัวอ้วนๆนะครับคือถ้ามาทำเงี้ย ก็คือการตลาดก็สามารถผลิตโลนี่นั่นกาแชทครบรอบ50ปี100ปีอะไรแม่งผลิตมาได้หมดอยากผลิตอะไรมาก็ ทำได้เพราะว่าเราสามารถควบคุมได้จากตรงนี้นะฮะโอเคเรามาเริ่มแปลงร่างดีกว่านอกเรื่องกันมาเยอะแยะ นะก็จะเป็นอันนี้ด้านหน้า driver แบบธรรมดาคือก็เท่อยู่แล้วนะมีที่จับนี้ นะฮะมันจะรู้สึกเขินๆเอียงๆหน่อย อ่ะพระเอกก็จะกดก่อน ไม่ใช่กดอีกอัน แล้วเราก็ควงนะฮะ ควง อันนี้ควงง่ายมากเลยนะเดี๋ยวผมต้องมีคลิปควงให้ดูแล้ว นะเอามาไว้ใต้แขนแล้วก็ควงกันไปเดินไปไหนมาไหนว้าแล้ว มีเล่นมุกตบเองเลยทีมงานไม่ขำหน่อยทีมงานครับ ทีมงาน ฮัลโหล นี่คุยคนเดียวนะก็วิธีแปลงร่างนะก็ หันให้ชื่อครับมันออกมานะหันให้ด้านที่เรากดเนี่ยมันออกมา เสียบเข้าไปคือไม่ต้องห่วงถ้าเราหันผิดนี่เสียบไม่เข้าอยู่แล้วนะ เนี่ย หันผิดก็เสียบไม่เข้าหันอะไรก็ได้ที่มันเสียบเข้านะก็เป็น holder ที่ อยู่ริมสุดนะครับผมถ้าเป็นริมนี้ก็เป็นอีกอันนึงเอามาเสียบไม่แน่ใจว่าอาจจะเป็นเลเวล3หรือว่าอย่างไรนะฮะกดไป นะก็อันนี้คือแปลงร่างละเป็นตัวนวลป้อมๆนะซึ่งตัวนวลป้อมๆนี้เจอเคลื่อนที่ช้านะครับผมเลเวล1นะทีมงานมาอีกแล้วนะเอามือทีมงานมาโชว์หน่อยเฮ้ย เอ้ยมันสู้ ไม่เอาไม่เล่น โดนตีอ่ะมานะเลเวล1เลยเป็นตัวป้อมๆนะแต่ว่า ก็เคลื่อนที่ช้าแต่บางทีพลังก็จะเยอะกว่านะใช้ช่วยมนุษย์นะโอเคแล้วเราก็จะแปลงร่างเป็นเลเวล2 level up นะฮะซึ่งเลเวล2นี่เวลาพระเอกเขาจะแปลงร่างเขาจะ เรียกว่าไดเฮนชินนะไดเฮนชินก็คือเอามือดันออกมา ไดเฮนชินได้ Mighty Jump Mighty Kick Mighty Action X นะครับผม เกมเมอร์ไดเวอร์เดี๋ยวเรามาดูชัดๆกันนะฮะ เนี่ยขอโฟกัส ไฟไม่ดับซะแล้ว ก็ชอ ทีมงานมาช่วยโฟกัสชัดเลยนะก็จะเป็นภาพสวยๆนะครับผมหลายคนอยากรู้ว่าเฮ้ยพี่มันเป็นกระจกยังไงนะฮะโอเค เดี๋ยวผมจะทำให้ดูไอเสียบช่องที่2อะ เห็นนิ้วผมไหม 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 นี่นะก็มันเป็นกระจกสะท้อนเอาเห็นนะ อ่ะลืมบอกอีกอันหนึ่งฮะก็คือถ้าเรา ไป holder อีกอันหนึ่งนะฮะ นี่ข้างๆนะผมก็จะเป็นอีกเสียงหนึ่งซึ่งมันจะรอเสียง holder แรกให้พูดให้เสร็จก่อนนะครับมันก็จะคล้ายๆกับหลักการของเข็มขัดมาสไรเดอร์ Double ซึ่งเสียบ2อันแล้วมันก็จะแบ่งช่องให้พูดอะไรเงี้ยนะครับ หรือว่าคล้ายๆกับไอ้ตัวเนี้ยอยู่ไหนวะ นี่อันนี้ เนี่ยอันเนี้ย เนี่ยคล้ายๆกัน เนี่ยเหมือนกันเลยแม่ง ญาติกันหรือเปล่าเนี่ยอันนี้สับ อันนี้ก็เหมือนกันครับอ่ะเรามาลองสับดู สมมติมันปิดอยู่อย่างนี้นะ อ้าวแม่งไม่มา อ๋อลืมยังไม่ได้เสียบ <laughs> เล่นมุกไปเนี่ย อ่ะ อันนี้สมมติปิดอยู่เปิด มา เสียงก็จะมันขึ้นนะครับผม Mighty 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 Action นะเสียงมันขึ้นมากนะครับ ก็ มีประมาณนี้นะครับผมสำหรับวันนี้นะฮะก็ขอไปนั่งดูตัว มาสไรเดอร์ก่อนแล้วก็ค่อยมาวิเคราะห์กันอีกทีหนึ่งนะครับผมสำหรับข้อมูลต่อไปนะฮะก็อย่าลืมติดตามชม ช่อง TzoneTV ด้วยนะสำหรับการรีวิวซีรีส์ มาสไรเดอร์ เอ็กเซด นะครับผมมีกันมาอย่างแน่นอนนะแล้วก็เป็นครั้งแรกจริงๆนะครับผมไม่น่าเชื่อเลยว่าเราจะตัดสินใจมาซื้อเข็มขัดแบบว่า <laughs> ทันการญี่ปุ่นอะไรเงี้ยนะครับปกติผมไม่เคยตัดสินใจอะไรเร็วขนาดนี้นะครับผมก็จะมีครั้งนั้นก็มีมาสไรเดอร์ไกมูที่แบบกำลังฉายอยู่แล้วนะซื้อมาให้นะอันนี้ก็ลองซื้อเองดูนะฮะ ก็ฝากติดตามด้วยนะครับผมงานกด Subscribe กันด้วยนะจ๊ะนะครับก็ไปแล้วฮะวันนี้ไม่มีอะไรมากครับ สวัสดีครับ